ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยอนันต์ สัจจาวาท ผู้แทนบัณฑิต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ขอพระราชทานพระวโรกาส นำบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยอนันต์ สัจจาวาท จะเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี ประกอบสัมมาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และใช้วิชาความรู้ที่ได้รับ จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ไปในทางที่ชอบ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน ข้าพระพุทธเจ้า จะเคารพนับถือครูอาจารย์ และจะเทิดทูนเกียรติ แห่งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับวันนี้พาทุกท่านมาร่วมยินดีและภาคภูมิใจกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นบัณฑิตผู้มีผลการเรียนดีและก็กิจกรรมเด่นนะครับที่สำคัญนะครับเป็นผู้นำบัณฑิตกล่าวคำปฏิญาณในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับอีกส่วนหนึ่งยังได้รับรางวัลกันเกราทองเป็นบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของคณะเกษตรศาสตร์นะครับจะไปพูดคุยกับบัณฑิตชัยอนันต์ สัจจาวาทนะครับอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับชัยอนันต์ครับ
สวัสดีครับ
ครับในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีนะครับที่เขารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ครับรู้สึกภาคภูมิใจครับเพราะว่าตลอดระยะเวลา4ปีที่มาเรียนอยู่ที่ม.อุบลแห่งนี้เราได้ประสบการณ์หลายๆอย่างครับทั้งความรู้จากในห้องเรียนและความรู้นอกห้องเรียนได้รู้จักเพื่อนๆต่างคณะนะครับรวมไปถึงได้รู้จักเพื่อนๆต่างมหาวิทยาลัยเรียกได้ว่ามาเรียนที่ม.อุบลนี้ไม่ผิดหวังจริงๆครับ
ชัยอนันต์บัณฑิตชัยอนันต์นี้เป็นบัณฑิตสาขาอะไรครับ
สาขาสัตวศาสตร์ครับคณะเกษตรศาสตร์ครับ
ซึ่งเป็นบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งผลการเรียนเท่าไหร่ครับ
3.96 ครับ
วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกษตรศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งชัยอนันต์สัจจาวาท
จึงเป็นที่มาในการได้รับรางวัลที่ถืออยู่ตรงนี้นะครับก็
รุ่งอรุณสินชูศิวกรวง
ครับ
คือใบประกาศแล้วก็เหรียญกันเกราทองนะครับ พิจารณาจากบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของแต่ละคณะ นะครับ ของชัยอนันต์รู้สึกว่าช่วงเรียนนี้ก็ทำกิจกรรมไปด้วย
ใช่ครับทั้งเรียนทั้งทำกิจกรรมครับ
รับผิดชอบในส่วนไหนบ้าง
ครับผมเคยเป็นทั้งสมาชิกสภานักศึกษารวมไปถึงเป็นหัวหน้าชั้นปีและเป็น นายกสโมสรนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์ครับ รวมไปถึงการได้เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยออกไปแข่งขันในเวทีต่างๆด้วยเช่นเดียวกันครับ
เป็นบัณฑิตนักกิจกรรม
ใช่ครับ
ทำกิจกรรมไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับแล้วก็ยังมีผลการเรียนดีเยี่ยมเลย แบ่งเวลายังไงครับชัยอนันต์
ครับสำหรับการแบ่งเวลานะครับก็ผมก็จะพยายามที่จะ ขยันขึ้น2เท่านะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกที่จะทั้งเรียนด้วยทั้งทำกิจกรรมถ้าขยันเท่าเดิมอาจจะไปได้ลำบากนะครับผมก็เลยเลือกที่จะขยันขึ้น2เท่านะครับแล้วก็หาแรงบันดาลใจในการเรียนนะครับซึ่งก็เราก็จะได้เห็นพี่ๆบัณฑิตในแต่ละปีซึ่งเขาได้รับรางวัลก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้เราอยากที่จะมายืนตรงจุดนี้เหมือนกับรุ่นพี่นะครับก็ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะมา ถึงทุกวันนี้รวมไปถึงกำลังใจจากครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่เองด้วยนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้ครับ
ชัยอนันต์นี้ภูมิลำเนาที่ไหนนะ
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ๋อร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็เรียกได้ว่า
ใช่ครับ
ผลงาน ทางด้านกิจกรรมที่บอกว่าไปประกวด คืออะไรครับประกวดเวที
ครับเคยเป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยในการกล่าวสุนทรพจน์รวมศึกษาเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชจักรีวงศ์นะครับรวมไปถึงได้เป็นตัวแทนสถาบันในการคัดเลือกนักศึกษารางวัลพระราชทานครับผม
เฮ้ยทำไมเก่งรอบด้านมากเลยได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะว่าด้านของดนตรีพื้นถิ่นอีสานนี่ก็ไม่ธรรมดา
ครับก็พอ
ชอบดนตรีด้วย
ใช่ครับ
มีดนตรีใดบ้างที่อาจารย์นันชอบ
ครับผมชอบเพราะว่าผมชอบเป็นโหวดนะครับซึ่งโหวดก็คือเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งก็คือบ้านเกิดของผมเองผมก็เลยอยากที่จะอนุรักษ์และก็สืบสานศิลปวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับชาวร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็เป็นเครื่องดนตรีที่ ฟังแล้วไพเราะนะครับก็ได้บรรเลงแล้วก็เผยแพร่ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ
ในการเรียน สัตวศาสตร์นี้เป็นไงหลักสูตรเข้มข้นไหม
หลักสูตรเข้มข้นมากครับเพราะว่าอย่างเวลาที่พวกเราทำแลบเองนะครับบางทีเราจะได้ connection จากต่างมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งผมก็ได้ไปมีโอกาสไปทำแลบวิจัยอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับก็ได้ connection จากอาจารย์ด้วยนะครับก็ในส่วนนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับเพราะว่าการเรียนรู้ ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ม.อุบลนะครับเราได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับมหาวิทยาลัยอื่นๆด้วยแล้วก็เป็นหลักสูตรสัตวแพทย์นะครับก็รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ
ครับก็คืออาชัยอนันต์นี้มองเห็นโอกาสก็วิ่งหาโอกาสเลย
ใช่ครับ
ครับเช่นเดียวกันกับการได้เป็นตัวแทนบัณฑิตในการกล่าว
ผู้นำกล่าวคำปฏิญาณตน
รู้สึกยังไงบ้างครับได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
รู้สึกภาคภูมิใจมากครับเพราะว่าเป็นการกล่าว คำปฏิญาณตนเบื้องพระพักตร์ของสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นโอกาสดีครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นลูกชาวนา
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบ
นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่เราได้มีโอกาสเป็นตัวแทนเพื่อนๆ
ฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า
ในการที่จะกล่าวคำ
นายชัยอนันต์สัจจาวาท
ปฏิญาณตนนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากๆครับเป็นเกียรติประวัติให้ตัวเอง
ผู้แทนบัณฑิต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
แล้วก็เป็นกำลังใจในการที่จะ
ขอพระราชทานพระวโรกาส
ส่งมอบต่อให้กับน้องๆนะครับ
นำบัณฑิต ที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้
ให้อยากมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตแบบ
กล่าวคำปฏิญาณว่า
ที่เกิดขึ้นกับผมในวันนี้ครับผม
ข้าพระพุทธเจ้า
ช่วงที่เปล่งเสียงในการกล่าวคำปฏิญาณตนนี้
นายชัยอนันต์สัจจาวาท
ความรู้สึกณตอนนั้นเป็นไงบ้างชัยอนันต์
จะเทิดทูนชาติ
ความรู้สึกตอนนั้น รู้สึกว่า
ศาสนา
ตื่นเต้นนะครับในช่วงแรกๆแต่ว่าพอฝึกซ้อมไปรู้สึกว่าเราได้ฝึก
พระมหากษัตริย์ จะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี
อย่างเข้มแข็งและเรา รู้สึกมีพลังลึกๆในใจนะครับในการที่เปล่งเสียงออกมาผมรู้สึกว่าเสียงที่เปล่งออกมานั้นมีพลังมากๆนะครับส่งไปถึง
ประกอบสัมมาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และใช้วิชาความรู้ที่ได้รับ
ทุกคนในหอประชุมแห่งนี้นะครับ
จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่ผมได้มีโอกาส ในการที่จะเป็นตัวแทน
ไปในทางที่ชอบ
เพื่อส่ง
โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม
มอบ คำปฏิญาณดีๆครับผมครับ
นั่นก็คืออีกหนึ่งก้าวแห่งความภาคภูมิใจนะครับที่สำคัญความภาคภูมิใจในการเป็นบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับต่อจากนี้ต้องก้าวเข้าสู่ชีวิตการทำงาน
ยิ่ง
ชัยอนันต์ พร้อมไหมในการก้าวเข้าสู่การทำงาน
พร้อมครับ และผมก็รู้สึกว่าเมื่อผมได้ทำงานนะครับผมเนี่ยขอเล่าอย่างนี้นะครับ ผมได้มาเรียนที่นี่เพราะได้รับโอกาสดีๆจากทางมหาวิทยาลัยผมเรียนที่นี่4 ปี ไม่ได้จ่ายค่าเทอมนะครับเพราะผมได้รับทุนในการเข้าเรียนนะครับและต้องรักษาสถานภาพเกรด 3.00 ทุกเทอมนะครับก็ถ้ารวมแล้วก็เป็นเงินแสนกว่าบาทซึ่งก็เยอะมากๆเลยทีเดียวผมไม่ได้เสียไม่ได้จ่ายนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ทางมหาวิทยาลัยมอบให้และผมตั้งใจไว้ว่าเมื่อได้จบการศึกษาและออกไปทำงานนะครับผมก็อยากส่งต่อโอกาสดีๆเหล่านี้ให้กับน้องๆที่มีความตั้งใจในการเรียนผมจะกลับมามอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้แน่นอนครับ
ทิ้งท้ายตรงนี้นะครับคงให้ชัยอนันต์ได้ขอบคุณความสำเร็จที่เราก้าวมาถึงจุดนี้ครับ
ครับความสำเร็จแรกนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ ได้คอยสนับสนุนผมในทุกเรื่องนะครับมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาท่านรวมไปถึงคณาจารย์เองนะครับคณาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนี่ยเป็นเหมือนพ่อกับแม่คนที่สองอบอุ่นมากๆนะครับมีปัญหาอะไรท่านช่วยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอย่างดีเสมอมาตั้งแต่ผมเข้าปีหนึ่ง จนเป็นบัณฑิตในวันนี้รวมไปถึงเพื่อนๆพี่ๆและก็น้องๆเองนะครับที่ได้ช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำผมในหลายอย่างผมก็เลยได้เรียนรู้นะครับเราต้องเปิดรับโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเสมอจึงจะประสบความสำเร็จ ได้เหมือนกับทุกวันนี้ครับผม
เช่นเดียวกันนะครับต้องขอบคุณชัยอนันต์นะครับที่เป็น แบบอย่างที่ดีในเรื่องของการเรียนและการทำงานและการทำกิจกรรม
ครับ
นะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องนั่นเองก็คงให้ชัยอนันต์นะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานและชีวิตครอบครัวต่อไปนะครับขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตนะครับเป็นบัณฑิตกันเกราทองและก็เป็นบัณฑิตผู้นำกล่าวคำปฏิญาณนะครับบัณฑิตนักกิจกรรมมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีชัยอนันต์ สัจจาวาทขอแสดงความยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับที่นี่ม.อุบลลาไปก่อนครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ